โอ้โหผมลืมข่าวเลยอ๋อวันนี้ข่าวเรื่องมาดามแป้งไง เห็นไหมเอาคือมาดามแป้งดีกว่าพี่โย่งเขาเซ็นสัญญาเป็นพันธมิตรกับสโมสรเพิ่มไปแล้วตอนแรกเขาเปิดกับสเปนในเลบันเต้
อืม อ่า
อ่าอันนั้นก็เดี๋ยวจะมีโอกาสส่งนักเตะไปฝึกที่สเปน อันนี้ที่อ่าญี่ปุ่น
อืม
ก็ เป็นพันธมิตร
กับ
กับสโมสรไอเอออัลวิสปาฟุกุโอกะ อันนี้ก็สโมสรของลูเคียนไงลูเคียนนี่เคยเล่นชลบุรี
อ๋อ
นะครับ ก็เซ็นกันสองปี เอ็ม โอ ยู กัน
อืมอืม
อาจจะมีการแลกเปลี่ยนนักเตะหรือว่าส่งเยาวชนไปซ้อมเอาจริงนะ คุณแป้งควรทำอย่างนี้ตั้งนานแล้ว
อืมอืม
ถูกไหมเพราะว่า โมแต่ไปซื้อนักเตะซูเปอร์สตาร์ทีมชาติอะ เสียเงินเยอะคือซื้อดีมันทำให้ระบบการซื้อขายในบ้านเราอะทีมอื่นเขาก็มีระบบหมุนเวียนเพราะว่าถ้าเป็นทีมเศรษฐีมาซื้อผมเห็นด้วยแต่ว่าไปซื้อหมดอย่างเดียวเนี่ยราคามันอู้ฟู่
ใช่
ผมถามจริงว่าใครขายท่าเรือขายราคาปกติไหมถ้าพูดตามหลักอะเพราะเขารู้ว่าถ้าเกิดคุณแป้งอยากได้อะเท่าไหร่คุณแป้งก็จ่าย
ตอนนี้มีสนามซ้อมไหม
นะ
ท่าเรือ
ยัง
เออทำไมแกแกน่าจะทำ
ก็ต้องทำ อันเนี้ยอีกหนึ่งเรื่องคือต้องทำ
นะ
facility สนามซ้อม
เออ
คลับเฮาส์ของสโมสรนะครับ
ใช่
อันนี้ผมบอกเลยว่า
จะได้มีเยาวชนเยาวชนใช่ไหม
แล้วคุณภาพทีมเยาวชนจะดีขึ้นกว่านี้
โหดีขึ้นเยอะ
เยอะนะครับไม่ไม่แน่ใจว่าดูอยู่หรือเปล่านะครับคือเราไม่ใช่ผู้รู้อะไรเยอะหรอกแต่เราเวลาเราไปเนี่ยเราเห็นว่าทีมใหญ่เขามีหมดแล้วท่าเรือไม่มีอยู่ทีมเดียว
อืมถูกต้องถูกต้องเออ
เออมันซื้อตั้งเตะมาเนี่ยมันเนรมิตแชมป์ได้แต่ว่า ความยั่งยืนไม่มีนักเตะพวกนี้เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็แก่เดี๋ยวก็เลิกเล่น
โหจะแข็ง จะแข็งแกร่งกว่านี้เลยนะถ้ามีสนามซ้อมเป็นของตัวเองมีอะไรนะ
ใช่ อ่ะเอาไปไรตอนนี้เริ่มทำแล้วช้าหน่อยแต่ก็ถือว่ามานะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะครับ
ใช่ใช่ใช่ อืม
อาจจะมีการส่ง ก็ยืนยันแหละส่งไป สองคนคือสิทธาบุญล่า
อ่า
อ่าก็อดีตลูกทีมมิโย่งตอนอยู่ยี่สิบสามแล้วก็หนึ่งคนคือต้นธีรศักดิ์เผยพิมายก็เหมือนกัน
อ่าอ่า ใบฝึกเหรอ
ไปฝึกนะครับไปฝึกซ้อมเก็บตัวแต่นี้เนี่ยไม่ใช่ที่ ไม่ใช่ที่ญี่ปุ่นนะที่ไปเลสเตอร์ เพราะว่าคุณแป้งก็กับตระกูล ศรีวัฒนประภาก็ได้เหมือนกัน
อ่าอ่าอ่าอืมอืมอืม
นะครับส่งสองคนนี้ไปนะครับก็ซ้อมเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมา
อืม
อ่ามาเสริมความแข็งแกร่งก่อนลุยไทยลีกซึ่งช่วงเวลาเนี่ยโอเคเพราะว่า เขาจะเก็บตัวกันช่วงมิถุนาบางทีมซ้อมที่หนึ่งบางทีมซ้อมสิบห้า พวกนี้ก็ไปซ้อมที่นู่นก่อนแล้วก็กลับมาทีหลังช่วงเดือนกรกฎาคมก็ได้
ถ้าเรือน่าจะซ้อมต้นมิถุนายนนะ
นะครับ
เพราะว่าเขาต้องไปเล่นรอบเพลย์ออฟอ่ะ
ใช่ ใช่พวกนี้ต้องซ้อมก่อนนะครับก็มาดามแป้งก็บอกว่ามีประเด็นหนึ่งอันนี้เป็นข่าวเลยคนก็ถามมันเยอะ
อ่า
เรื่องให้ความสนใจชนาธิป สรงกระสินธ์
อืม
ของฟรอนตาเล่ในเจลีกมาดามแป้งบอกว่า ขอพูดนะครับเลยว่าสนใจจริง
อืม
คุยกับเจเนี่ยอาทิตย์ละสองครั้ง
อืม
อ่าเจก็สนใจ แต่พอไปถามกับฟรอนตาเล่เขายืนยันว่าจะยังใช้งานเจอยู่ในฤดูกาลนี้
อ่า
อ่าผู้สื่อข่าวก็บอกว่าอ้าว ปีนี้ยังไม่มีแสดงว่าปีหน้าย้ายมาท่าเรือผู้สื่อข่าวนี่เหมือนเหมือนบันเทิงกันนะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
อ่าโรมันว่าตอนนี้ยังไม่ชอบกันอนาคตเนี่ยเป็นยังไงคะอะไรเงี้ยอ่าก็ว่าไปมาดามแป้งบอกว่าสนใจ
อ่าอืม
เดี๋ยวต้องคุยกับฟรอนตาเล่อีกรอบหนึ่ง อืม แต่ข่าวว่า เจมีลุ้นเนี่ยจะเป็นสมาชิกใหม่ของการท่าเรือเนี่ย คือมาดามแป้งก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า เดี๋ยวตามแน่จะจีบต่อเนื่องมาให้ได้ นะครับแต่ผมบอกเลยว่าชนาธิปตั้งใจจะกลับอายุสามสิบสี่
ตอนนี้อายุเท่าไหร่
ตอนนี้เพิ่งจะสามสิบ
โอ้โห คือเจเนี่ย
ยังเล่นในเจลีกต่อได้
คือยังไง ถ้าฟอนตาเล่ไม่ใช่เขาในที่อื่นจองไว้อยู่แล้ว
คือจริงๆมันมีสามทีมในญี่ปุ่นที่จะยืมเจแต่ฟรอนตาเล่เขาบอกว่า
ใช่ไหม
ยังให้อยู่กับทีมต่อ
อ่า
แล้วก็ เจก็บอกว่าเนี่ยพอโค้ชบอกว่าอยากให้อยู่ต่อเขาก็โอเคอ่ะเพราะว่าเอ้าก็ในเมื่อสโมสรไม่ปล่อยเขาก็ไปไม่ได้
นี่ปีที่สองเลยนะ
เออแต่กลายไปแล้วพี่กลายเป็นว่าตอนนี้ก็เขาก็เจ็บออนแอด
ใช่ไหม อืม
คือผมก็จะย้ำอีกครั้งว่าตอนไปเจอเจที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็นั่งคุยกับเจชนาธิปเขาบอกว่าเรื่องเดียวนะถ้าเองไม่เจ็บเนี่ยนะชีวิตเองปีนี้จะดีมาก
อืม
เจก็บอกว่าใช่พี่ผมขอเรื่องเดียวเลยเพราะปีก่อนผมเจ็บตลอดเจ็บจนแบบว่ามาเล่นทีมชาติก็เจ็บอะไรนิดหน่อยก็เจ็บอันนี้เจ็บอีกแล้ว
ไม่มันเป็นไปได้ไหมที่ว่าเจไม่ค่อยไม่ได้ลงต่อเนื่องมันเลยเวลาลงไปปั๊บมัน
ผมว่ามันก็เป็นไปได้นะ
เพราะตอนอยู่ซัปโปโรนี่แทบไม่ค่อยเจ็บนะ
ก็ใช่ไง
เพราะว่าลงตลอดถูกป่ะกล้ามเนื้อมันปรับตัวไง
เออบางที บางทีเจ็บก็ยังคือแล้วมันเป็นช่วงความมั่นใจด้วย
เออ ใช่ไหม
พอมันเล่นอะไรแล้วมันได้เป็นตัวเองเนี่ย
อืมอืมอืมอ่าถูกถูกถูก
มันก็เริ่มแบบ เริ่มเฮ้ย
ไอ้ตรงนี้สำคัญ
เออรายละเอียดแผนมันเยอะมากเลยในฟรอนตาเล่
อืมอืม อืม
ได้บอลตรงนี้เสร็จปุ๊บถ้าตรงนี้เพื่อนยังไม่อยู่ตรงนั้นตรงนี้ปุ๊บไม่ได้นะมึงเลี้ยงไม่ได้นะ
อืม
มึงต้องคืนตรงนี้ก่อนคือเสร็จปุ๊บไปนี่ไปนี่
อืม
คือมันกลายว่าทุกพื้นที่ในอนูในสนามเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ฝั่งไหนเนี่ยมันมีแผนตลอดคือฟรอนตาเล่เขาละเอียดมากแต่พอละเอียดนี้ปุ๊บเนี่ยพอมันเล่นตามตำราเนี่ยมันกลายว่านักเตะ
อ่า
ที่ไม่ได้โตมาเขาอะ มันมันยากนะพี่มันคิดเยอะแล้วในในจังหวะโซโล่หนึ่งหนึ่งเนี่ยผมถามว่านักเตะชนาธิปเนี่ย
อ่าใช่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 
โอนิกิเขาไม่เห็นแล้วว่าจังหวะหนึ่งต่อหนึ่งตอนอยู่ซัปโปโรเนี่ยใครก็เอาไม่อยู่นะ
คือฟุตบอลบางที มันไม่ใช่หุ่นยนต์นะนะ
เออ
ถูกไหมคือ โอเคเราเราเราเข้าใจเราฟุตบอลปัจจุบันเนี่ย มันละเอียดขนาดนั้นแต่แต่พี่มองว่าในลีกใหญ่ๆมันไม่ใช่ละเอียดถึงขนาดนั้นนะ
ก็นั่นน่ะสิ
เพราะไม่งั้นมันจะซื้อไอ้พวกเลี้ยงหลบไปทำไมวะหนึ่งหนึ่ง
เอางี้ว่ะไอตัวก่อนที่ไปเนี่ยอ่ะมิโตมะเนี่ย
เออ
ที่อยู่ฟรอนตาเล่ไปเล่นกับไบรตันเนี่ย ผมว่าโค้ชก็คงไม่สั่งเหมือนกันนะว่าเฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้ไม่ต้องเลี้ยงนะ
ถูก ใช่
ถ้า ถ้าสมมุติว่าคุณเร็วกว่าเขาจังหวะหนึ่งหนึ่งคุณมั่นใจคุณไปเลยแต่ว่าพอถึงสุดเส้นให้คุณทำอะไรบ้างหรือว่าถ้าไม่ได้กลับมาให้ทำอะไรบ้างแต่อันเนี้ยพื้นที่มันเยอะอันนี้ผมไม่ได้มาออกตัวแทนเจนะแล้วผมรู้ว่าเขามืออาชีพพอที่เขาจะไม่ออกมาพูดเรื่องพวกนี้แต่ผมทราบมาแล้วกันว่ารายละเอียดในการซ้อมมันเป็นแบบนี้ซึ่งเอาเป็นว่านักเตะเองเนี่ยเขาอยู่ต่อแน่นอนจนครบสัญญาแต่ถ้ามีเงื่อนไขว่าไม่ใช้เขาเนี่ยขอความชัดเจนจากฟรอนตาเล่คือผู้บริหารคุยกับโอนิกิเอาแบบแฟร์ๆครับผมบอกเลยว่าถ้าเจชนาธิปไม่มีโอกาสลงเล่นคุณจะขายเจชนาธิปไม่ได้ราคา
อืม ถูกต้อง อืมอืม อืม
และสัญญาเจใกล้หมดแล้วครับคุณจะเป็นดีลที่ขาดทุนแล้วในในมุมธุรกิจอะไม่คุ้มเสียหายทั้งชนาธิปเสียหายทั้งสโมสรเสียทั้งโอนิกิด้วย
อืม ใช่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  สองอย่าง ถูกต้อง
นะครับในมุมนี้นี่ผมพูดแบบไม่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับใครเลยแล้วผมบอกว่าถ้าชนาธิปได้เล่นเนี่ย เดี๋ยวคุณจะได้เห็นว่าเขายังเล่นได้แต่ตอนนี้ตำรานี่มันเยอะไป มันเยอะไปผม
เพราะว่าพี่มองว่าคือ ถ้าเขาสถานการณ์บาดเจ็บมาแล้วก็ลงไปเล่นอ่ะโอ้ถ้าถ้าเจออย่างเงี้ยยังไงมันก็ต้องเจ็บ
ใช่
คือ คุณอยู่ซัปโปโรคุณเล่นอย่างแบบเข้าใจไหม
อืม
คือเป็นตัวของตัวเองอ่ะ
ใช่
ใช่ป่ะ
ผมไม่เห็นด้วยพี่
อืม
คือมันต้องมีพื้นที่บางพื้นที่ที่แบบว่าให้อิสระกับผู้เล่นบ้างในการคิดแต่ว่ามันจะมีกรอบของมันอ่ะอันนี้อันนี้เรื่อง
นี่คือความเห็นเรานะ
อันนี้ความเห็นเราและสถานการณ์ของเจชนาธิปนะ
ใช่ใช่ใช่
ฉะนั้นความชัดเจนของเจชนาธิปจบเลกแรกผมว่าเดี๋ยวเจก็คงต้องแน่นอนผมว่าเจอาจจะสถานการณ์ไหนก็คือเขาสู้แล้วแต่เอเจนต์เขาต้องชาร์จ
อืม ใช่ใช่
เพราะที่ผมบอกว่าสถานการณ์เนี้ยเอเจนต์ก็ไม่อยากให้นักเตะในความดูแลอย่างชนาธิปขาดทุนขาดมูลค่าสโมสรก็ก็คงไม่อยากปล่อยที่ซื้อมาระดับระดับร้อยกว่าล้านแล้วมูลค่ามันจะเป็นศูนย์อ่ะ
แต่ตอนนี้นับถือหัวจิตหัวใจเจมากเลยนะคือแบบเป็นมืออาชีพมากอะเข้าใจป่ะ
ใช่ใช่คือคือเขาไปโดนรอบที่แล้วด้วยไงที่เขาบอกว่าเขาก็
นะ อืม
ซ้อมไปรอโอกาสอะไรเงี้ยบางทีเราก็แบบเหมือนกับพูดเหมือนแบบคำพูดเหมือนไม่ได้คาดไม่ได้ไม่ได้คาดหวังกับทีมก็กลายว่าจะเป็นข่าวช่วงแต่ว่าจริงเจไม่ได้คิดอย่างนั้น
อืมอืม ใช่ใช่ใช่
อย่างที่พี่โยงบอกคือเขาสู้แล้วเต็มร้อยอยู่แล้วคราวนี้
ใช่ใช่
มุมหนึ่งของโอนิกิเขาอยากใช้นักเตะเขาเมื่อไหร่ก็ตามที่นักเตะไทยไปอยู่ในโควต้านักเตะญี่ปุ่นนะพี่ชาตินิยมอ่ะ เขาก็ใช้นักเตะเขาเหมือนบ้านเราโค้ชเจอเด็กที่คุ้นเคยเขาก็ใช้นักเตะเขา
จริงๆนักเตะไทยไปอยู่ในโควต้านักเตะญี่ปุ่นแต่ถ้านักเตะไทยไปอยู่ในโควต้านักเตะต่างชาติสิ
อืม
เอออย่างนั้นน่ะมันต้องใช้ต่างชาติ
ใช่
แต่
ใช่
แต่นี่นักเตะไทยไปอยู่ในโควต้านักเตะญี่ปุ่นมันแล้วโอ้โหเข้าใจไหม
อืม เข้าใจแล้วจริงๆที่มันโชว์ฟอร์มเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าไม่มีของมันก็โชว์ให้เห็นมาแล้ว
เออ ถูกใช่ใช่ใช่
ในระดับที่เล่นเจลีกมาสักพักแล้วนะครับก็เอาว่าถ้าไม่ใช้กันไงเนี่ย ก็ขอให้เป็นดีลที่คุยกันหลังบ้านระหว่างเอเจนต์กับสโมสรแล้วก็ตัวโค้ชเพื่อให้เจได้มีโอกาสมาเล่นแล้วก็เผื่อน้อยคุณจะได้
อืมอืมอืม นะ
ขายเจได้แต่ว่าสัญญาก็ใกล้
เพราะถ้าลง
ใกล้จะหมดแล้วนะ
พี่เชื่ออย่างลงต่อเนื่องอาการบาดเจ็บไม่มีแน่นอน
อืม
คือตอนเนี้ยซ้อมซ้อมซ้อมปั๊บ เอ็งเข้าใจไหมซ้อมซ้อมอุ่นเครื่องซ้อมเวลามาลงแข่งปั๊บเฮ้ย เกมมันไม่เหมือนกันนะเพราะมีความกดดันอะไรต่างๆ
ผมเห็นด้วยพี่
ใช่ไหมมันไม่เกี่ยวกันนะ
ใช่ใช่
บางคนบอกว่าเฮ้ยทำไมเจ็บอีกไม่ใช่นะ ทุกอย่างของกล้ามเนื้อเนี่ยมันมาจากสมองสั่งมาจากอะไรทุกอย่างถูกไหม
อืมอืม
แต่ว่าเวลาคุณอุ่นเครื่องเฮ้ยไม่เป็นไรตรงนี้หยุดเออไม่ไม่เป็นไรเวลาซ้อมเรารู้อยู่
โอ้แต่แข่งอยู่ไม่ได้ไง
ใช่ถูกป่ะ
เออ
เนี่ยสำคัญแต่ว่าถ้าเจลงต่อเนื่องเหมือนตอนอยู่ซัปโปโรเห็นป่ะเขาอาจจะมีบ้างมาเจ็บแต่นิดเดียวแล้วเดี๋ยวกลับมาได้แล้ว
อ่า
ตรงเนี้ยสำคัญ
อ่ะฉะนั้นเรื่องนี้ก็แหมคุยกันยาวหน่อยแต่ว่าก็แน่นอนครับยังเป็นเรื่องของอนาคตที่มาดามแป้งก็ปิดจ็อบให้แล้วนะครับว่าอยากได้จริงแต่ว่าชนาธิปค่าเหนื่อยไม่ไม่ถูกครับในระดับนักเตะไทยก็ถ้ามาก็แพงสุดอยู่แล้วซึ่งถ้าเขามาเนี่ยอายุตอนนี้ไม่ได้ครับเพราะที่เขารับอยู่กับฟรอนตาเล่ก็เยอะเหมือนกัน
อืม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  คือ คือถามว่ามาดามแป้งจ่ายค่าเหนื่อยจะได้ไหมจ่ายได้
จ่ายจ่ายได้จ่ายได้
แต่ชนาธิปอ่ะอยากจะเล่นตรงนั้นต่อ
เอออย่างนี้ดีกว่าคือช่วงเวลามันยังยังไม่คลิกกัน
ถูกไหม อ่าถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
อ่าประมาณนั้นดีกว่านะครับอืม